สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 377 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็เอาชนะแล้วก็กำลังจะออกมาจากมิตินะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลังความสัมพันธ์โดยละเอียดโดยนำบทความมาตีความใหม่และก็เรียบเรียงใหม่มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละครทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 377 ประกาศสงคราม ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปยังทางเดินมิติหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดในที่สุดการแข่งขัน9อาณาจักรก็สิ้นสุดลง ที่ทางเดินมิติบิดเบี้ยวในขณะที่ร่างนับไม่ถ้วนบินออกมาเหมือนดังฝูงตั๊กแตนเสียงหวีดแหลมของลมดังขึ้นไปทั่วพื้นที่ฝูงชนบนภูเขาส่งเสียงเชียร์กันอย่างกึกก้องไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไรกลุ่มการต่อสู้ของอาณาจักรของตนก็สมควรได้รับความเคารพกลุ่มต่างๆยังคงเคลื่อนตัวออกจากทางเดินมิติและหยุดลงบนภูเขาโจหยวนผู้นำกลุ่มจากอาณาจักรเทียนหยวนกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนอย่างไม่ต้องสงสัยสายตาแห่งความประหลาดใจและความชื่นชมรวมถึงทั้งความอิจฉาก็ฉายชัดไปทั่วดวงตา หากพิจารณาจากความแข็งแกร่งโดยรวมของขนาดกลุ่มแล้วอาณาจักรเทียนหยวนยังคงเป็นอาณาจักรที่ไม่ได้โดดเด่นในบรรดา9อาณาจักรแต่ใครจะไปคิดว่าอาณาจักรเทียนหยวนจะเป็นอาณาจักรที่เปล่งประกายอย่างโดดเด่นในการแข่งขัน9อาณาจักรครั้งนี้กันแน่นอนถ้าให้ชัดเจนควรเป็นแค่โจหยวนแห่งอาณาจักรเทียนหยวนโจหยวนยืนอยู่ด้านหน้าสีหน้าของเขาสงบนิ่งและเฉยเมยแต่เย่ปิงหลิงยี่สิวซุยและคนอื่นๆต่างจับจ้องทางด้านหลังของเขาด้วยความเกรงขามความเคารพและความชื่นชมที่มีแทบจะล้นออกมาจากดวงตาชื่อเสียงโจหยวนในหมู่ยอดฝีมือระดับสภาวะขุมพลังจิตของอาณาจักรเทียนหยวนอาจกล่าวได้ว่าถึงจุดสูงสุดไปแล้ว แม้แต่ลู่เซียวผู้ซึ่งเคยมีอคติต่อโจหยวนในอดีตก็ยังต้องยอมจำนนต่อเขาอย่างเต็มใจลู่เซียวรู้ดีว่าเขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพออีกต่อไปดังนั้นเขาจึงดีใจมากที่โจหยวนได้เป็นผู้นำของสาราอาณาจักรเทียนหยวนฮั่นหยวนและคนของเขามารวมตัวกันด้วยสีหน้าระอายท้ายที่สุดแล้วกลุ่มของเขาก็เป็นกลุ่มแรกจากอาณาจักรเทียนหยวนที่ถูกคัดออก ผู้นำศาลาฮั่นหยวนกล่าวด้วยน้ำเสียงเคารพดวงตาแฝงไปด้วยความเกรงขามเพราะเขาเองก็ได้เห็นความสำเร็จอันน่าสะพรึงกลัวของโจหยวนผ่านกระจก ในขณะที่ความเคารพที่เขามีต่อโจหยวนก็พุ่งถึงขีดสุด ท้ายที่สุดแล้วใครเจ้าทุยท้ายที่สุดแล้วใครเล่าจะคิดว่าโจหยวนจะสามารถโค่นเจ้ามู่เซินได้โจหยวนโบกมือ ไม่เป็นไรข้าไม่โทษเจ้าหรอกเขาหันไปหาสมาชิกกลุ่มอื่นๆที่อยู่ด้านหลังฮั่นหยวนและยิ้ม พวกเจ้าก็ทำได้ดีมากแล้ว พวกเขาหน้าแดงด้วยความอับอายในทันทีเมื่อได้ยินคำชมของโจหยวน สมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของสาราคีรี แต่เมื่อเผชิญหน้ากับโจหยวนในตอนนี้ พวกเขาก็ไม่กล้าทำตัวสบายๆเหมือนเช่นในอดีตต่อไป หลังจากปลอบใจฮั่นหยวนและเหล่าลูกทีม โจหยวนเงยหน้าขึ้นมองจี้จิงในอากาศ นางนั่งอยู่บนดอกบัวสีอ่อน ผมสีไวแดงสั้นของนางปลิวไสวไปตามสายลม นางสบตากับโจหยวนและยิ้มให้เขาอย่างชื่นชม เห็นได้ชัดว่าจี้จิงก็พอใจเป็นอย่างมากกับผลงานของโจหยวนในการแข่งขันเก้าอาณาจักรนี้ ขณะที่กลุ่มต่างๆออกมาจากทางเดินมิติ ยอดฝีมือสภาวะเขวิถีในอากาศก็เหลือบมอง สายตาหลายคู่ฉายแววอยากรู้ขณะที่พวกเขามองผ่านโจหยวนไป ในฐานะเจ้าภาพแห่งการแข่งขันเก้าอาณาจักร เจ้าเซียนซุนมีสีหน้าเรียบเฉยพลางกล่าวยังไม่ใส่ใจว่า การแข่งขันเก้าอาณาจักรสิ้นสุดลงแล้ว การต่อสู้อันยิ่งใหญ่จบลง ทุกกลุ่มรวบรวมจิตวิญญาณและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการประกาศอันดับในขั้นตอนสุดท้าย เสียงของเขาค่อยๆเงียบลง เสียงวุ่นวายในกลุ่มต่างๆ และในแต่ละอาณาจักรก็ยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง หยวนคุนจากอาณาจักรหยูโจเป็นคนแรกที่ก้าวออกมา เขาโบกแขนเสื้อกว้างของเขา ก่อร่างเป็นทรงกลมแสงที่บรรจุต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะนับหมื่นไหลเวียนราวกับปลา แต่ทั้งหมดนั้นเป็นต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา และต้องใช้ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะ 1,000 ชิ้น จึงจะเปลี่ยนเป็นต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูงได้หยวนคุนดีดนิ้ว ดอกบัวแสงมากกว่า 200 ดอกก็ผุดขึ้นในที่กักเก็บพลัง พุ่งเข้าหาลูกแก้วแสงหยวน อาณาจักรหยูโจของข้าพบต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดาทั้งหมด 23,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 208 อัน หยวนคุนรายงาน อาณาจักรเสวียนจี เก็บเกี่ยวต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดาได้ 25,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูงอีก 300 ชิ้น จิวกงกล่าวด้วยเสียงดังและชัดเจน อาณาจักรเฉินเหวิน ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา 30,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 600 ชิ้น อาณาจักรเสวียนไห่ ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา 50,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 900 ชิ้น ซูโยเว่ยขยับริมฝีปากสีแดงของนางภายใต้สายตาที่มองมานับไม่ถ้วน มีเสียงอ่อนโยนดังขึ้น อาณาจักรจือเซียว ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา 60,000 ชิ้น ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 1,200 ชิ้น อู่เย่าแสดงสีหน้าเฉยเมยตามปกติของนาง ขณะที่นางกล่าวว่า อาณาจักรอู่เซินต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา 60,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 1,800 ชิ้น หลังจากทุกคนรายงานผลไปแล้ว ฝั่งอาณาจักรวานซูใบหน้าเจ้ามู่เซินซีดเผือก เขาเพิ่งฟื้นจากสติหลังถูกเตะออกจากหุบเหวนรกที่ล่มสลาย เขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา อาณาจักรวานซู เก็บเกี่ยวต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา 90,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูงได้800 ชิ้น เหล่าผู้มีพรสวรรค์แห่งอาณาจักรวานซูต่างเก็บเกี่ยวต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูงจำนวน800 ชิ้น ได้จากการแข่งขันอย่างดุเดือดชิงรูปปั้นหิน2รูปสุดท้าย หลังจากที่เจ้ามู่เซินได้ถูกกำจัดออกไป จากตรงนี้จะเห็นได้ว่าไม่ควรประเมินความแข็งแกร่งโดยรวมของอาณาจักรวานซู แม้จะเสียเจ้ามู่เซินไป พวกเขาก็ยังมีพละกำลังเพียงพอที่ยึดรูปปั้นหิน2รูปสุดท้ายได้ แน่นอนว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ โจหยวนได้กำจัดซูหมิง ซึ่งเป็นคนจากอาณาจักรเย่ากุยไป ทางด้านอาณาจักรเย่ากุยใบหน้าซูหมิงแดงก่ำเนื่องจากเขาเป็นคนแรกที่ถูกกำจัดออก และไม่สามารถครองรูปปั้นหิน หรือค้นหาต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูงได้ ภายใต้สายตาเยาะเย้ยนับไม่ถ้วน ซูหมิงพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า อาณาจักรเย่ากุย เก็บเกี่ยวต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดาได้ 30,000 ชิ้น และ ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 18 ชิ้น เสียงหัวเราะคิกคักแผ่กระจายไปทั่ว แม้ทุกคนจะคิดว่าอาณาจักรเย่ากุยจะมีผลงานแย่ที่สุด แต่ก็ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้ เย่ากุยทำร้ายสถิติผลการแข่งขันที่แย่ที่สุดในรอบหลายปี ท่ามกลางเสียงหัวเราะอันดังกึกก้อง สมาชิกจากอาณาจักรเย่ากุยต่างเงียบงันและแสดงสีหน้าด้วยความเขินอาย แต่เสียงหัวเราะนั้นก็อยู่ได้ไม่นานนัก สายตานับไม่ถ้วนก็จับจ้องไปที่อาณาจักรเทียนหยวน พวกเขารู้ดีว่าผลงานของอาณาจักรเทียนหยวนคือจุดเด่นที่แท้จริง ภายใต้สายตาที่จ้องมองนับไม่ถ้วน โจหยวนก้าวไปข้างหน้าพูดออกมาเสียงดังฟังชัด อาณาจักรเทียนหยวน เก็บเกี่ยวต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดาได้ 20,000 ชิ้น และต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 4,700 ชิ้น เสียงโจหยวนดังก้องไปทั่ว ผู้คนมากมายอดไม่ได้จะสูดหายใจอย่างแรง ต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะธรรมดา 20,000 ชิ้น เทียบเท่ากับต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง 20 ชิ้น และถือว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไร แต่ 4,700 ชิ้นของต้นกำเนิดแห่งปฐมภาวะขั้นสูง เพียงพอจะบดขยี้ผู้อื่นได้ นี่คือการเก็บเกี่ยวจากการชนะรางวัลรูปปั้นหินที่เก่าแก่ที่สุด แม้ทุกคนจะคาดเดาผลลัพธ์ไว้อยู่แล้ว แต่เมื่อโจหยวนรายงานผลของการเก็บเกี่ยวด้วยตนเอง พวกเขาก็ยังอดประหลาดใจไม่ได้ ในที่สุดผู้ชนะในการประลองเก้าอาณาจักรก็ปรากฏตัวขึ้น สายตาชื่นชมและประหลาดใจนับไม่ถ้วนจ้องมองไปที่โจหยวน ความสำเร็จของอาณาจักรเทียนหยวนเกิดขึ้นได้ก็เพราะโจหยวนเท่านั้น สมาชิกอาณาจักรเทียนหยวนอดไม่ได้จะโห่ร้องและปรบมือกันอย่างกึกก้อง ในอากาศใบหน้าเจ้าเซียนซุนไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ เขากำหมัดแน่นจ้องไปที่โจหยวนด้วยแววตาเย็นชา โจหยวนอาจกล่าวได้ว่าได้ทำลายชื่อเสียงและใบหน้าของอาณาจักรวานซูจนสิ้นซาก จี้จิงถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก นางหันไปหาเจ้าเซียนซุนและพูดอย่างไม่ใส่ใจ เจ้าเซียนซุน ผลการแข่งขันออกมาแล้ว เจ้าไม่ประกาศผลอันดับเหรอ เจ้าเซียนซุนยิ้มอย่างเย็นชาไม่ได้โต้เถียงกับจี้จิง กลับกันเสียงเรียบเฉยของเขากลับดังกึกก้องไปทั่ว การแข่งขันเก้าอาณาจักรสิ้นสุดลงแล้ว ผู้ชนะก็คืออาณาจักรเทียนหยวน เสียงอุทานด้วยความประหลาดใจยังคงดังไปทั่วภูเขา บัดนี้ฝุ่นได้จางลงอย่างแท้จริงแล้ว ในที่สุดโจหยวนก็เผยรอยยิ้มออกมา เขาต่อสู้อย่างหนักมาเกือบ2 ปีนับตั้งแต่มาถึงสวรรค์หุนหยวน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ตราบใดที่อาณาจักรเทียนหยวนชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันเก้าอาณาจักร เขาก็จะมีสิทธิ์รับหน้าที่ดูแลโคมไฟมังกรบรรพบุรุษ และก้าวแรกของเขาในการปลุกเยาเยาก็สำเร็จในที่สุด ในอากาศเบื้องบนจี้จิงยิ้ม จากนั้นพูดกับเจ้าเซียนซุนว่า เนื่องจากอาณาจักรเทียนหยวนของข้าชนะเลิศการแข่งขันเก้าอาณาจักร ข้าหวังว่าอาณาจักรวานซูจะส่งมอบโคมไฟมังกรบรรพบุรุษให้กับอาณาจักรเทียนหยวนของข้าจัดการ รอยยิ้มแปลกๆปรากฏบนริมฝีปากของเจ้าเซียนซุนขณะที่เขาพูดอย่างไม่เร่งรีบ แม้ว่าอาณาจักรเทียนหยวนจะชนะเลิศในการแข่งขันเก้าอาณาจักร แต่สำหรับโคมไฟมังกรบรรพบุรุษนั้น ข้าเกรงว่าตอนนี้ข้าคงให้มันกับเจ้าไม่ได้ เมื่อจี้จิงได้ยินคำเหล่านี้ สีหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาในทันที เจ้าเซียนซุน เจ้าหมายความว่ายังไง ใบหน้าจี้จิงถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง และเขตแดนแห่งกฎปรากฏขึ้นทางด้านหลังของนาง นางจ้องมองเจ้าเซียนซุนด้วยสายตาเย็นชา ไอ้สารเลวคนนี้ต้องการสร้างปัญหาอะไรอีก เจ้าคิดจริงๆหรือว่าอาณาจักรวานซูของเจ้าได้ครอบครองสวรรค์หุนหยวนเอาไว้แล้ว เจ้ากล้าที่จะฝ่าฝืนกฎที่เก้าจักรพรรดิได้ตั้งเอาไว้เมื่อครั้งนั้นเหรอ ยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีอีก6คนต่างมีสีหน้าแตกต่างกันออกไป ไม่มีใครคัดค้าน พวกเขาจ้องมองไปที่เจ้าเซียนซุน ดังที่จี้จิงได้กล่าวเอาไว้ จักรพรรดิทั้ง9อาณาจักรนั้นได้กำหนดกฎในการประลองเอาไว้ และไม่มีใครสามารถเพิกเฉยต่อมันได้แม้แต่อาณาจักรวานซู เจ้าเซียนซุนหัวเราะเบาๆผู้โสจี้จิง ไม่จำเป็นต้องตราหน้าข้าด้วยคำดูถูกเหยียดหยามเช่นนั้นหรอก ข้าเจ้าเซียนซุนรับคำดูถูกเช่นนั้นไม่ไหว แล้วทำไมเจ้าถึงบอกว่าเจ้าไม่สามารถมอบโคมไฟมังกรบรรพบุรุษให้กับอาณาจักรเทียนหยวนของข้าได้ล่ะ โจหยวนชนะเลิศการแข่งขัน9อาณาจักร ตามกฎแล้ว อาณาจักรเทียนหยวนควรเป็นผู้รับผิดชอบโคมไฟมังกรบรรพบุรุษ ใช่แล้ว ตามกฎเช่นนั้นก็ถูกต้อง เจ้าเซียนซุนกล่าวอย่างเฉยเมย เขาเหลือบมองหน้าจี้จิงแววตาประหลาดนั้นยิ่งทวีความรุนแรง แต่นั่นอยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าอำนาจที่ดูแลโคมไฟมังกรบรรพบุรุษต้องเป็นหนึ่งใน9อาณาจักร จี้จิงแผ่พลังเย็นเยือกไปทั่วร่าง ส่งผลให้แม้แต่พลังหยวนที่แผ่กระจายไปทั่วโลกต่างปั่นป่วนอย่างรุนแรง เสียงกระซิบรอบภูเขาหยุดลงในทันที ผู้คนจำนวนมากต่างจ้องมองไปยังอากาศด้วยความงุนงง ความโกรธของยอดฝีมือสภาวะเขวิถีอาจอธิบายได้ว่ารุนแรงมากทุกคนในฝ่ายอาณาจักรเทียนหยวนต่างงุนงงโจหยวนก็ขมวดคิ้วเช่นเดียวกันเขารู้สึกไม่สบายใจเจ้าเซียนซุนกำลังวางแผนอะไรอยู่เสียงจี้จิงเย็นช้าราวกับน้ำแข็งแผ่ซ่านไปทั่วทั้งอากาศ จากที่เจ้าพูดมาเจ้าดูเหมือนจะต้องการถอดอาณาจักรเทียนหยวนของข้าออกจากหนึ่งในเก้าอาณาจักรอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นคำสั่งของจักรพรรดิวานซูหรืออย่างไรข้าจะบอกให้เจ้ารู้ถึงแม้เขาจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แต่เขาก็ไม่อาจควบคุมอาณาจักรเทียนหยวนของข้าได้ถ้าเขาเก่งกาจขนาดนั้นเขาสามารถทำร้ายอาณาจักรเทียนหยวนตอนนี้ได้เลยผมสีไวแดงของนางปลิวไสวไปตามสายลมดวงตาแจ่มใสของนางยิ่งดุดันขึ้นแม้นางจะพูดถึงจักรพรรดิวานซูก็ไม่มีวี่แววของความหวาดกลัวแม้แต่น้อย แม้คู่ต่อสู้จะเป็นถึงจักรพรรดิแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านางจะทำอะไรไม่ได้เลยหากว่าหวานซูคิดว่าตนสามารถขับไล่อาณาจักรเทียนหยวนออกจากเก้าอาณาจักรได้โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเขาก็ประเมินพลังของตนเองสูงเกินไปเพราะถึงแม้สภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์จะแข็งแกร่งสักเพียงไหนแต่เขาก็ไม่ใช่คนเดียวที่เป็นในสวรรค์หุนหยวนยิ่งไปกว่านั้นชางหยวนผู้อยู่เบื้องหลังอาณาจักรเทียนหยวนก็ยังไม่ได้ตายคนอื่นๆอาจจะยังไม่รู้แต่หวานซูน่าจะรู้ดีลู่เสวียนกังจากอาณาจักรจือเซียวก็ขมวดคิ้ว เจ้าเซียนซุนเก้าอาณาจักรสร้างอาณาจักรทั้งเก้านี้ขึ้นมาอาณาจักรวานซูของเจ้าไม่อาจทำตามที่เจ้าต้องการได้จินจงจากอาณาจักรอู่เซินพยักหน้า อาณาจักรวานซูไม่ใช่ผู้ปกครองสวรรค์หุนหยวนเขาขัดจังหวะเพื่อชดเชยโจหยวนที่ไม่ได้นำเผาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของอู่เย่าออกไปอย่างไรก็ตามเขาก็เข้าใจว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้โจหยวนหยุดก็คือการแทรกแซงของจักรพรรดิอู่เซินยอดฝีมือสภาวะเขวิถีคนอื่นๆไม่ได้พูดอะไรแต่เห็นได้ชัดพวกเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันหากอาณาจักรวานซูแสดงท่าทีข่มขู่ได้เช่นนี้ก็หมายความว่าอาณาจักรวานซูไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาณาจักรอื่นๆเลยภายใต้สายตาจับจ้องของยอดฝีมือสภาวะเขวิถีหลายคนเจ้าเซียนซุนหัวเราะเบาๆและกล่าว พวกท่านเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว ข้าไม่ได้บอกว่าอาณาจักรเทียนหยวนจะถูกถอดออกจากเก้าอาณาจักรเรื่องนี้ไม่เป็นไปตามกฎอยู่แล้วเขาพูดต่อหลังจากหยุดไปครู่หนึ่ง แต่ท่านก็รู้ดีว่าอาณาจักรเทียนหยวนนั้นอ่อนแอลงเรื่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจักรพรรดิชางหยวนหายตัวไปหากอาณาจักรเทียนหยวนยังคงเสื่อมโทรมลงเช่นนี้และยังครองตำแหน่งหนึ่งในเก้าอาณาจักรพร้อมกับครอบครองทรัพยากรอย่างมหาศาลนั่นก็ไม่ยุติธรรมต่อนิกายและกลุ่มต่างๆในสวรรค์หุนหยวนยอดฝีมือสภาวะเขวิถีอีก6คนต่างเงียบงันเจ้าเซียนซุนหมายความว่าอย่างไรความแข็งแกร่งอาณาจักรเทียนหยวนเสื่อมถอยลงตามกาลเวลาแต่ยังคงมีรากฐานอันโดดเด่นดังนั้นนอกจากอีก8อาณาจักรแล้วไม่มีนิกายหรือกลุ่มใดกล้าท้าทายอาณาจักรเทียนหยวนจี้จิงจ้องมองเจ้าเซียนซุนดวงตานางเต็มไปด้วยเจตนาอันเย็นชา แล้วเจ้าคิดว่ามีนิกายหรือกลุ่มอื่นใดที่ต้องการทำสงครามกับอาณาจักรเทียนหยวนของข้าเหรอเจ้าเซียนซุนไม่หวั่นไหวต่อสายตาของนาง ตำแหน่งเก้าอาณาจักรสงวนไว้สำหรับผู้ที่มีความสามารถอาณาจักรเทียนหยวนกำลังจมดิ่งลงสู่หลุมลึกจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าอาจมีใครบางคนก้าวเข้ามาท้าทายอาณาจักรเทียนหยวน จริงเหรอถ้ามีกองกำลังใดต้องการท้าทายอาณาจักรเทียนหยวนของข้าก็เชิญออกมาได้เลยจี้จิงกวาดสายตามองไปรอบๆภายในอากาศนอกจากยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีทั้ง9อาณาจักรแล้วยังมีผู้นำนิกายและกลุ่มคนชั้นสูงในสวรรค์หุนหยวนอยู่อีกด้วยหากมีภัยคุกคามต่ออาณาจักรเทียนหยวนนอกเหนือจากอีก8อาณาจักรก็คงจะเป็นนิกายและกลุ่มชนชั้นนำที่อยู่ตรงนั้นบรรยากาศในอากาศแทบจะแข็งตัวมันอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก บนภูเขาเบื้องล่างเหล่านิกายและกลุ่มต่างๆต่างเงียบงันด้วยความกลัวเพราะพวกเขารู้สึกได้ว่าการโต้เถียงในอากาศเบื้องบนนั้นไม่ใช่การต่อสู้เล็กๆอีกต่อไปมีความเป็นไปได้สูงที่จะยกระดับไปสู่การต่อสู้ที่แท้จริงและการต่อสู้เช่นนี้มันจะสั่นคลอนทั้งสวรรค์หุนหยวนภายใต้สายตาเย็นชาของจี้จิงที่สามารถแช่แข็งทะเลเขตแดนแห่งกฎสั่นสะเทือนร่างถือดาบแสงสีแดงเข้มก็ลอยขึ้นมาอย่างช้าๆว้าฮ่าฮ่าข้าหงจิวหยวนแห่งสำนักดาบเมฆาแดงขอแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสจี้จิงเขาสวมชุดคลุมสีแดงเข้มรอยยิ้มฉายชัดช่องว่างด้านหลังสั่นไหวเขตแดนแห่งกฎแดงกำแผ่วเบาก่อตัวขึ้นรอบตัวเขาเปล่งเสียงคำรามราวกับเสียงกระบี่อันมหึมาคลื่นเสียงทำให้แม้แต่อากาศนั้นก็ปรากฏร่องรอยของการเผาไหม้จางๆเอามาครับ คลื่นเสียงทำให้แม้แต่อากาศนั้นก็ปรากฏร่องรอยของการเผาไหม้จางๆหงจิ่วหยวนเป็นผู้นำของสำนักดาบเมฆาแดงสายตาเย็นชาจี้จิงหยุดนิ่งอยู่ที่ชายชุดสีแดงเข้มนางพูดยังไม่ใส่ใจว่า ถ้าอย่างนั้นสำนักดาบเมฆาแดงของเจ้าที่วางแผนจะประกาศสงครามกับอาณาจักรเทียนหยวนใช่หรือไม่ หงจิ่วหยวนหัวเราะเบาๆเมื่อได้สบตากับจี้จิงแววตาเย็นชาขึ้น สำนักดาบเมฆาแดงของข้าขยายอำนาจได้ค่อนข้างดีตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็จริงแต่ระหว่างอาณาจักรเทียนหยวนกับพวกเรานั้นก็ยังคงมีช่องว่างขนาดใหญ่อยู่ดังนั้น วังมังกรพิษของข้าก็อยู่ที่นี่ร่วมด้วยเสียงต่ำดังขึ้นชายชาราล่ามผอมบางโผล่ขึ้นมาร่างเหี่ยวย่นของเขาส่งพลังอันน่าสะพรึงกลัว นั่นถึงสารากืนวิญญาณของข้าด้วยร่างหนึ่งซึ่งห่อหุ้มด้วยพลังหยวนสีดำปกปิดแม้กระทั่งใบหน้ากราวแค่ว่าขนาหมอกดำนั้นดูเหมือนจะมีวิญญาณนับไม่ถ้วนคร่ำครวญอย่างเศร้าโศกอยู่ รวมถึงภูเขาสายฟ้าอีกด้วยร่างยักษ์รูปร่างกำยำยืนตระหง่าอยู่ในอากาศร่างกายของเขาเปล่งประกายสายฟ้าจนทำให้ทั้งโลกสั่นสะเทือนกองกำลังชั้นสูงทั้งสี่ของสวรรค์หุนหยวนแสดงเจตนาเป็นศัตรูจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นในสวรรค์หุนหยวนแล้วแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ชายชาราผมขาวอีกคนปรากฏตัวขึ้นผมของเขาขาวโพลนหนวดเคราขาวราวกับเป็นอมตะ พันธมิตรสามภูเขาของข้าจะขาดจากเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่นี้ได้อย่างไร แม้แต่ยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีอีก6คนของอาณาจักรก็หดตาลงอย่างรวดเร็วไม่มีใครคาดคิดว่าแม้แต่พันธมิตรสามภูเขาจะเข้าร่วมด้วยในบรรดานิกายและกลุ่มชนชั้นนำมากมายพันธมิตรสามภูเขาถือเป็นหนึ่งในกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะมียอดฝีมือสภาวะเขตวิถีถึง3คนสีหน้าลู่เสวียนกลางจีนจงเคร่งขรึมขึ้นพวกเขาเหลือบมองเจ้าเซียนซุนและเข้าใจว่าอาณาจักรวานซูได้วางแผนจัดการทุกอย่างเอาไว้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิวานซูไม่ได้มีความตั้งใจจะปิดบังอะไรอีกต่อไปต้องการที่จะเปิดเผยเขี้ยวของเขาต่ออาณาจักรเทียนหยวนพวกเขาสัมผัสได้ถึงลมและฝนเลือดอย่างแผ่วเบาซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อสวรรค์หุนหยวนได้เลยการรวมพลังของกองกำลังทั้งห้าสามารถเขย่าอาณาจักรเทียนหยวนได้จริง ยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีทั้ง5คนยืนอยู่ในอากาศโดยมีเขตแดนแห่งกฎปรากฏอยู่ด้านหลังของพวกเขาปล่อยคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวออกมาทั้งโลกดูเหมือนจะถูกแช่แข็งสีหน้าจี้จิงไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆขณะที่นางจ้องมองหงจิวหยวนกุยหยวนและคนอื่นๆนางได้กล่าวว่า พวกเจ้าแน่ใจจริงๆหรือว่าต้องการท้าทายอาณาจักรเทียนหยวน ข้าขอประกาศให้เจ้าทราบอย่างใจจริงว่า นี่จะถือว่าเป็นการประกาศสงครามกับอาณาจักรเทียนหยวนของข้าน้ำเสียงสงบนิ่งจี้จิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าหากกลุ่มต่างๆทั้ง5ร่วมมือกันท้าทายอาณาจักรเทียนหยวนก็จะเกิดสงครามอย่างแท้จริงและขนาดของการต่อสู้จะยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสวรรค์หุนหยวนในรอบหลายพันปีเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่กองกำลังอื่นๆกล้าที่จะท้าทายอาณาจักรทั้ง9หงจิวหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ท่านผู้อาวุโสจี้จิงอาณาจักรเทียนหยวนปกครอง800มณฑลและครอบครองทรัพยากรฝึกฝนมากมายมันไม่ได้ยุติธรรมกับพวกเราเลยเจ้าภูเขากุยหยวนกล่าวเสริม หากผู้อาวุโสจี้จิงยินดีแบ่งปัน500มณฑลให้กับเรา เราจะไม่ทำให้ท่านขุ่นเคืองใจอีกต่อไป จี้จิงหัวเราะเยาะที่มุมปาก เมื่อจักรพรรดิชางหยวนของข้ากลับมาและรู้เรื่องนี้เข้าข้าคิดว่าท่านคงจะเชมเชยความกล้าหาญของพวกเจ้าสีหน้าหงจิวหยวนและคนอื่นๆเปลี่ยนไปแววตาแห่งความหวาดกลัวฉายวาบขึ้นในห้วงลึกท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิชางหยวนก็เป็นหนึ่งในผู้ทรงพลังที่สุดในสวรรค์หุนหยวน หากไม่ใช่เพราะการหายตัวไปของชางหยวนความเสื่อมโทรมของอาณาจักรเทียนหยวนตลอดหลายปีที่ผ่านมาและการสนับสนุนของจักรพรรดิหวานซูที่มีต่อพวกเขาพวกเขาคงไม่กล้าจะลูบเหนือสวยอย่างแน่นอน ฮะ ถ้าจักรพรรดิชางหยวนสามารถกลับมายังสวรรค์หุนหยวนได้เหตุใดเขาจึงเพิกเฉยต่ออาณาจักรเทียนหยวนมานานหลายปีเล่าเจ้าเซียนซุนกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆจี้จิงจ้องมองเจ้าเซียนซุนอย่างเย็นชานางจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าอาณาจักรหวานซูคือมือที่บงการกองกำลังทั้งห้าให้ประกาศสงครามกับอาณาจักรเทียนหยวนอาณาจักรหวานซูคงทำสัญญาไว้แล้วว่าจะมอบผลประโยชน์มหาศาลให้กับกองกำลังทั้งห้านี้จนทำให้พวกเขายอมสละชีวิตเพื่อทำงานให้กับอาณาจักรหวานซู อาณาจักรวานซูได้เตรียมการสำหรับวันนี้มานานแล้ว อาณาจักรวานซูไม่สามารถดำเนินการด้วยตนเองได้โดยตรง เพราะจะนำไปสู่การต่อสู้ภายในระหว่างอาณาจักรทั้ง9และจักรพรรดิคนอื่นๆก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ทว่าอาณาจักรวานซูไม่ได้ลงมือด้วยตนเอง กราบใช้อำนาจจาก5กองกำลังชั้นยอดโจมตีอาณาจักรเทียนหยวน หากอาณาจักรเทียนหยวนพ่ายแพ้อาณาจักรวานซูย่อมมีเหตุผลมากพอที่จะถอดอาณาจักรเทียนหยวนออกจาก1ใน9อาณาจักร บางครั้งการแสดงออกที่ผิวเผินก็มีความสำคัญเป็นพิเศษ แน่นอนว่าจี้จิงรู้แผนการของจักรพรรดิวานซู คือการบังคับให้ชางหยวนต้องปรากฏตัว จักรพรรดิคนอื่นๆ ก็มีแนวโน้มว่าจะมีเจตนาเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ความพยายามที่จักรพรรดิวานซูทุ่มเทเพื่อขับไล่ชางหยวนออกไปเมื่อหลายปีก่อนนั้นยังไม่เพียงพอ และเขาเริ่มจะหมดความอดทน ครั้งนี้เขาตั้งใจจะทำลายอาณาจักรเทียนหยวน เพื่อให้ช้างหยวนปรากฏตัว แต่เจ้าเซียนซุนดูเหมือนไม่ใส่ใจกับสายตาสังหารของจี้จิง เขาเหลือบมองยอดฝีมือสภาวะเขวิถีอีก6คนพร้อมกับกล่าวด้วยรอยยิ้ม ทุกคน ขณะนี้อาณาจักรเทียนหยวนกำลังเผชิญกับความท้าทายที่มีความเสี่ยงที่จะถูกโค่นล้ม และหากเป็นเช่นนั้น อาณาจักรเทียนหยวนก็คงไม่สามารถติดอันดับ1ใน9อาณาจักรนี้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้ว นิกายและกลุ่มอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนในสวรรค์หุนหยวนก็คงจะรู้สึกขุ่นเคืองและไม่พอใจ อาจนำไปสู่ความวุ่นวายได้ นี่คงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับสวรรค์หุนหยวนของพวกเราหรอก ใช่หรือไม่ ยอดฝีมือสภาวะเขวิถี6คนยังคงนิ่งเงียบ อาณาจักรทั้ง9อาเรียกได้ว่าเป็นผู้ปกครองของสวรรค์หุนหยวน ดังนั้นอาณาจักรทั้ง9จึงต้องรักษาอำนาจของตนเอาไว้ หากอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งใน9อาณาจักรเสื่อมถอยลง หรือถูกนิกายหรือกลุ่มอื่นเข้าแทรกแซงหรือสามารถแซงหน้าได้ ปัญหาก็อยู่ที่อาณาจักรนั้นเอง รอยยิ้มบนใบหน้าเจ้าเซียนซุนทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อได้เห็นความเงียบงันของพวกเขา เขาหันไปหาจี้จิงแล้วพูดอย่างสบายๆดังนั้นในตอนนี้หากอาณาจักรเทียนหยวนถูกโค่นล้มลง ก็ย่อมไม่สามารถถูกเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน9อาณาจักรได้อีกต่อไป แน่นอนว่าจะไม่มีคุณสมบัติที่จะดูแลโคมไฟมังกรบรรพบุรุษ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจริงจังพลางกล่าวต่อ ท่านผู้อาวุโสจี้จิง ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากมอบโคมไฟบรรพบุรุษให้ท่านหรอกนะ แต่เราวางแผนจะรอจนกว่าอาณาจักรเทียนหยวนจะจัดการกับปัญหาทั้งหมดให้เรียบร้อยเสียก่อน แล้วจึงจะมอบโคมไฟมังกรบรรพบุรุษให้ ถ้าพาเรื่องราวไปได้ อาณาจักรเทียนหยวนก็สมควรได้รับโคมไฟมังกรบรรพบุรุษ จริงไหมเล่า จี้จิงจ้องมองเจ้าเซียนซุนด้วยสายตาเย็นชา เจ้านกเฒ่าเจ้า อาณาจักรเทียนหยวนจะจดจำการกระทำของอาณาจักรวานซูในวันนี้เอาไว้ และจะตอบแทนอย่างแน่นอนในอนาคต เมื่อได้ยินจี้จิงเรียกเขาเช่นนั้น เจ้าเซียนซุนก็หน้ามืดในทันที เพราะจี้จิงไม่ใช่คนแรกที่เรียกเขาด้วยชื่อนั้น คนที่ริเริ่มเรียกเขาก็คือศิษย์พี่ของจี้จิง ไอ้สารเลวคนนั้นนั่นเอง จี้จิงจ้องมองหงจิวหยวนและคนอื่นๆอย่างเย็นชา หากพวกเจ้าต้องการประกาศสงครามกับอาณาจักรเทียนหยวนของข้าจริง ข้าจะรับหน้าที่แทนอาณาจักรเทียนหยวน นับจากนี้ไป กองกำลังทั้งห้าของพวกเจ้า จะถูกเพิ่มเข้าไปในบัญชีรายชื่อศัตรูของอาณาจักรเทียนหยวน หากกล้าเข้าใกล้อาณาจักรเทียนหยวน คนของพวกเจ้าจะถูกสังหารทั้งหมดคำพูดของนางเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอันน่าสะพรึงกลัว หากกองกำลังชั้นนำรวมพลังกัน คงจะมียอดฝีมือสภาวะเขตวิถีอย่างน้อย 8 คน แต่จี้จิงกลับไม่กลัวแม้แต่น้อย เพราะรากฐานพลังของหงจิวหยวนนั้นอ่อนแอเกินไป หากเกิดการปะทะกันขึ้นจริง ยอดฝีมือทั้ง 5 ของอาณาจักรเทียนหยวนสามารถรับมือศัตรูได้2คนพร้อมกัน ด้วยเหตุนี้กองกำลัง 5 อันดับแรกสามารถกดดันอาณาจักรเทียนหยวนได้ แต่จะสั่นคลอนรากฐานของพวกเขาจะต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงมาก เมื่อเสียงจี้จิงค่อยๆเงียบลง รัศมีแห่งการสังหารก็แผ่ขยายไปในอากาศ เมื่อเสียงจี้จิงแผ่วเบาลง นางกำหมัดแน่น เขตแดนแห่งกฎที่อยู่ด้านหลังก็แผ่ขยายออกไปอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นคลื่นแสงสีฟ้าก็แผ่ออก กลืนกินโจหยวนและคนอื่นๆเข้าสู่เขตแดนแห่งกฎของนาง ร่างของนางค่อยๆเลือนหายไปจนหมดสิ้น เสียงเหยียบเย็นของนางเปลี่ยนไปด้วยเจตนาสังหารดังก้องไปทั่วโลก หากพวกเจ้าต้องการสู้ อาณาจักรเทียนหยวนจะร่วมทางไปจนสุดทาง มาดูกันว่ากองกำลังทั้งห้าของพวกเจ้าจะสลายไป หรือเป็นอาณาจักรเทียนหยวนของข้าที่จะล่มสลายแทน ทั้งโลกต่างเงียบสงบ แม้แต่หงจิวหยวน เจ้าภูเขากุยหยวน และยอดฝีมือสภาวะเขวิถีคนอื่นๆก็ยังตรึงเครียด ยอดฝีมือสภาวะเขวิถีอีก6คนมองพวกเขาอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่จะสะบัดแขนเสื้อขยายเขตแดนแห่งกฎของพวกเขาออกไป ผู้คนในอาณาจักรของพวกเขาถูกกวาดเข้าไปด้านในและหายวับไปในพริบตา หงจิวหยวน กุยหยวนและยอดฝีมือสภาวะเขวิถีอีก3คนมองไปที่เจ้าเซียนซุน ซึ่งพยักหน้าให้พวกเขาก่อนจะหายตัวไป โห หงจิวหยวนกุยหยวนและคนอื่นๆต่างมองหน้ากันสูดลมหายใจเข้าลึก จากนั้นสีหน้าของพวกเขาก็ดุร้ายขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะกัดกินอาณาจักรเทียนหยวน เพราะกำลังอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิวานซูยังสัญญาว่าจะชี้แนะพวกเขาให้เข้าใจในขั้นสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจนี้ หากหนึ่งในนี้ได้กลายเป็นยอดฝีมือสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วจะยังไงถ้าช้างหยวนกลับมา เมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาก็หันหลังกลับและหายลับไปในท้องฟ้าอย่างไม่ลังเลขณะที่ยอดฝีมือสภาวะเขวิถีจำนวนหนึ่งออกไป ทุกคนบนภูเขาค่อยๆตื่นขึ้นจากบรรยากาศที่กดดันและรีบออกไปอย่างบ้าคลั่ง พวกเขารู้ว่าเมื่อข่าวนี้แผ่สะพัดออกไปทั้งสวรรค์จะต้องสั่นสะเทือน เมื่อเทียบกับเรื่องสะเทือนโลกนี้แล้ว การแข่งขันเก้าอาณาจักรคงไร้ค่าไปเลย สงครามสุดยอดที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรทั้งเก้ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 377 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกวนโอ้ยดีจริงๆนึกว่าจะ happy ending ที่ไหนได้โดนอีกแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ